I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants. Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out, I like bro.
เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กันในช่องอ่า โลเกตคุงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพาชมบรรยากาศอ่าลอยกระทงที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องขึ้นสูงนิดนึงนะครับผม
ผมไม่เสียงภาคแล้ว ผม เอฟ ซี พี่นะครับ
ครับผมครับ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  วันนี้ก็ผู้คนก็มักมักหน้าหลายตานะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้จักสักคนเลยนะครับ
เอฟ ซี ครับพี่ ผมติดตามพี่มา
อ่า แล้วก็วันนี้มาอยู่กับเพื่อนผมนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนแล้วก็เพื่อนจะมาทำอะไรให้ดูนะครับ จะมาเต้นอะไรครับผม เพื่อนผมจะมาเต้น <laughs> เอาอีกครับผมโอ้โหก็อีกหน่อยก็จะโดนส้นตีนนะครับ ก็จะมันก็จะโดนตีนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา
บ้านี่มันว่าพอแน่พอหลังแต่ กูกูเหยียบตีนหมาว่ะ
เอาตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็อ่าชมบรรยากาศไปนะครับ ผมสาวๆมากๆเลย สาวเยอะเลยครับผม
ซูมไปตรงนั้นครับผมสิบสองนาฬิกา
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรให้ดู
นี่ครับซ้ายมือพี่พี่
เดี๋ยวผมต้องหากันนะครับ ก็ตามมาเลยนะครับผม ตามมาเลยครับผม ก็รอบข้างก็จะเสียงดังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันลอยกระทงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลอยไปแล้วแหละ ก็วันนี้ก็จะให้ดูโคมลอยนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อแจกครับ ซื้อแจกให้เขาปล่อยกัน
คนที่ไม่เคยมาก็ซึ่งเป็นที่ไม่ควรมานะครับ
นี่ก็ โคมลอยนี่ก็เนี่ยครับอันนี้ผมซื้อแจก
เพราะว่า ซามูไร
แล้วก็โคมลอยนี่ก็ผมก็ซื้อแจกเหมือนกันนะครับ ผมซื้อให้เมื่อกี้คนละลูก
ที่ไปเอาหุ่นป้ายวันมาใส่อู้ได้กันดีกว่าก้าเอาหุ่นป้ายวันมาใส่
ฮะ เออ มันได้ มันได้ มันได้เราก็ไปชมกันต่อนะครับผม วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวแล้วผมเลยจะให้ดูนะครับ มาให้ดูนะครับ ขาวไหมล่ะครับ <laughs> ขาวไหมล่ะไอสัตว์ <laughs> ไปครับ อยู่นานไม่ได้ แม่งมากับผัวเดี๋ยวโดนต่อยครับผม อันนี้ผมก็ซื้อแจกนะครับ ก็เป็นชาวเอ่อโปรตุเกสนะครับ อันนี้ก็จะปล่อยนะครับ ล้อหน้า ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็จะอ่าคนก็มากหน้าหลายตานะครับ ก็จะหนาแน่นกันหน่อย
เราจะพาไปหาผู้คุม
ตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยมานะครับ ผมผมให้ดูมุม เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมสูงนะครับ เอาผมก็คลิปนี้ก็จะตัดไปอีกไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะตัดไปละ เอาแล้วครับผมมาต่อกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเดินไปเอ่ออีกที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็มีคนเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันจะไปอ่าตรงสะพานเหล็กนะครับ หรือว่าขัวเหล็กนะครับ ที่คนเชียงใหม่เขาเรียกกันนะครับ ก็ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงมากหน้าหลายตาเป็นที่ อ่ามาจับจองกันนะครับมาลอยกระทงกันนะฮะ ผู้ชายก็จะมาหาสาวๆนะผมก็จะมาแต่งตัวแบบเท่ๆกันเลย เอาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมว่าจะไม่พากนะครับมันเสียงดังไปหน่อย ไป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  ไปนู่นไป เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะไปเต้นนะครับ ผมตอนนี้ผมจะบังคับให้เพื่อนผมไปเต้นก่อน อ่าไปแล้วไปไปข้างในไปข้างใน
กูมากล้าเข้าไปอ่ะ
ไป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  เพื่อนผมจะเข้าไปเต้นให้ดูนะครับ
พูดดีแล้วน้อง ไม่เต้นกับมึงเต้นอะไร
ความสวยงาม ความสวยงามอีกอย่างหนึ่งของลอยกระทงครับผม
ดูเสื้อดำนะครับ ดูเสื้อดำนะ นี่ก็คือแดนเซอร์ประจำของกองนี้นะครับผมเลยเสื้อดำคนนี้นะครับผม อ่าซึ่งแกมีตำนานเรื่องเท้าไฟแล้วนะครับ เราจะไปซูมไปดูแกนะครับ เอาก็พอแค่นี้เราไปต่อดีกว่าครับ ก็สนุกสนานเป็นอ่าสีสันแห่งงานลอยกระทงนะครับผม
มีเดือนนี้ใช่ไหม ที่คนหลอกกัน
ตอนนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งข้างหน้าก็คนก็หนาแน่นนะครับ ลอยกระทงเชียงใหม่นะครับผมหนาแน่นทุกปีเลยนะครับผม
เหมือนบรรยากาศฮ่องกงอ่ะ
ใช่ครับผมตอนนี้บรรยากาศก็จะคล้ายๆกรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับ จะประมาณนั้นเลย
เหมือนเราอยู่ใน
ไม่ต้องไปที่ไหนไกลมาที่นี่นะครับผม
ในที่มันมี น้ำตกน้ำตกกล้วยแล้วก็
แต่นี่มีของกินเพียบ ให้ดูของกินบ้างดิ
ส่วนของกินก็มีเยอะแยะครับผมแต่ไม่มีอย่างเดียวครับไม่มีเงินซื้อเลยสัส
ดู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 
เพื่อนผมก็จะเดินเข้าไปแล้วนะครับเอาขยะไปทิ้งนะครับเพื่อนผม
โอ้โหนึกว่าอะไรเอาขยะไปทิ้ง
เอาโห เอาขยะไปทิ้งนะครับ
ดูดิโคตรภูมิใจเลยมึงภาคนี่แบบ
โคตรเท่เลยครับผม โดย อ่าไปกันต่อไปกันต่อครับ อยู่นานไม่ได้ครับมีคนจ้องจะ เงี้ยโอเคนะครับ
ไม่บุญผลิตว่าผ่านไหมให้มีคนหมื่น
โอเคนะครับ โอเคครับผม เราก็ให้ดูนะครับ ให้ดูเยอะไม่ได้เดี๋ยวงานเข้ากูสัตว์ เดี๋ยวงานเข้าไอ้เหี้ย
งานเข้าใครอะ
ไปต่อครับไปต่อ ตอนนี้ผมก็เอาระเบิด ที เอ็น ที แตกไปหนึ่งลูก
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
อย่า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 เดี๋ยวกูโดนฟ้อง
เขามาจับโปเกมอน
นี่ก็คือลอยกระทงที่ขายนะครับผม ซึ่งผมไม่ซื้อหรอกครับ
ของกูเมมเต็มเมมหมดนะ
อ่า แล้วตอนนี้ก็ประมาณสี่นาทีผมจะอัดประมาณสักสิบนาทีผมจะไม่ตัดนะครับ จะเอาอ่าตัดสดๆแล้วเอ้ยไม่ตัดดิ จะลงแบบ
มึงเปิดแฟลช <laughs> มึงเปิดแฟลช
เปิดไอ้เหี้ยกูไม่น่าเปิดเลยสัตว์
คนอื่นเขาเห็นหมดเลย
เขาก็รู้หมดว่าคุณหาย ตอนนี้เราจะไปที่สะพานดำหรือว่าขัวเหล็ก
ซึ่งคนที่ไม่รู้ก็ไม่ควรมานะฮะ
ขัวเหล็กนะครับ
<laughs> นอกเวลานะ
ผมว่าจะตัดไปอีกตอนนี้ถึงสะพานเลยนะ เพราะว่ามันไกลครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ โอเค เอาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานเหล็กหรือสะพานดำของเมืองเชียงใหม่นะครับ ซึ่งคนก็หนาแน่นมากเลย ตอนนี้ผมไม่รู้จะเดินไปทางไหนละ ก็มาชมบรรยากาศเลยนะครับผม ขออภัยถ้ากล้องมันดิ้นหน่อยนะครับ อ่ะไปทางไหนวะ ตอนนี้ก็คนไปคนก็เยอะนะครับ ตำรวจก็เยอะนะ เพราะว่าตอน อ่า ตรงนี้มันชอบเกิดเหตุบ่อยนะครับ ทะเลาะวิวาทกันบ่อยนะนึกว่าเพื่อนหาย แล้วผมก็ไปดูเรื่อยๆเลย ตรงนี้สะพานมันจะสวยไง แสงสีมันโอเคมากกว่ามึงเบียดกูทำไมวะ อันนี้ก็คือคอมลอยที่ผมซื้อแจกนะครับ อันนี้ก็คอมลอยที่ผมซื้อแจก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
มะม่วงเชียงใหม่
มะม่วง อร่อยไหมครับ
ล้ำลำ
เราเนี่ยเอาเพื่อนหายวะเฮ้ย ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะ ผมว่าจะไม่พากว่ามันเสียงดัง เหี้ยเอ้ย ข้างหน้ามีเพลงไอ้โดนลิขสิทธิ์อีกอะ
มันมีคอนเสิร์ตเหรอ
เออเพลงเข้าจะโดนลิขสิทธิ์นะ
ฮะเพลงแทรกเข้าเยอะโดนลิขสิทธิ์
โดนกัน ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมผมว่าจะจบคลิปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดซับให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆตลกตลกเฮฮาอะไรแปลกใหม่ให้คุณได้รับชมในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ